เพ่งนี่คือว่าฌานแปลว่าเพ่ง หมายความมองดูเฉยๆ เปรียบเทียบแล้วเหมือนเรามองดูต้นไม้ต้นนี้แหละมองดูเฉยๆนั่นน่ะ มันจะขาดไหมต้นไม้ต้นนี้หลวงพ่อว่าไม่ขาดแน่นอน ถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้ต้นไม้ต้นนี้ไปเป็นประโยชน์ เราจะมองดูเฉยๆเลย มันจึงจะขาดได้หรือต้นจิกต้นเต็งต้นลังใหญ่ๆเราจะเอาไปทำบ้านทำช่องนั้น เรามองดูเฉยๆ เข้าไปนั่งดูเฉยๆน่ะ มันจะขาดไหม เห็นจะไม่มีทาง เลยไม่ได้เอาไปต้นเป็นต้นเสาไม่ได้เป็นบ้านเป็นช่องแต่ประการใด ฉะนั้นมีวิธีเดียวเราเรียนรู้มาแล้วนั้น นี่แหละคือตัววิปัสสนาให้เข้าใจ คือรู้แจ้ง เป็นอุบายแห่งการเรืองปัญญาเป็นอุบายแห่งการรู้ รู้ต้นไม้เปรียบเหมือนรู้ต้นไม้ ไม้เนื้ออ่อนเนื้อแข็งรู้หมด ไม้เต็งไม้ลังไม้จิกไม้ ไม้อะไรไม้มะขามไม้มะค่าเหล่านี้ไม้พยุงเหล่านี้เป็นต้นรู้จักหมด นี่คือ ตัววิปัสสนาเป็นอุบายแห่งการรู้ ก็ขอให้เข้าใจ เมื่อรู้แล้วจะเป็นพระอรหันต์ได้เลย เปรียบเทียบเมื่อรู้แล้ว มันจะสำเร็จจิตเป็นบ้านเป็นช่องได้ไหม คงจะไม่มีทางเป็นแน่แท้ พระองค์จึงตรัสไว้ว่าเหมือนวานอนเหมือนลิงนั่นนะ บ่าไม้ทั้งดง พงพีนั้นลิงมันก็กระโดดโลดแล่นไปตามภาษาของมันนะ จับกิ่งนี้วางกิ่งนี้ก็ปล่อยกิ่งเดิมก็จับกิ่งใหม่ต่อมาอีก เรื่อยๆไป ไม้ทั้งป่าดงพงพีก็ไม่ได้เป็นของลิงแต่ประการใด นั่น ฉันใดก็ฉันนั้น ไม้ทั้งป่าดงพงผีหรือไม้เนื้อแข็งไม้จะเป็นประโยชน์ ก็จะไม่ได้เป็นของเราถ้าเราไม่ตัดเอา ขอให้เข้าใจ อย่างนอพระสิทธิสารเพิ่นว่า มีดน้อยๆฟันเขาก็บ่นับเพิ่นว่า ผู้เฒ่ากาวโวหารก็บ่นับ บ่นับจังใด ไม่นับหมายความมีดน้อยๆมีดเล็กๆเหมือนเราเพ่งเข้าไปดูต้นไม้นั่นมีดเล็กๆเหมือนมีดไอ้ที่ว่าเขาไอ้ปาดหมากเคี้ยวนั่นน่ะ จะไปตัดต้นไม้ต้นใหญ่นั่นมันนับไม่ได้มัน ถึงจะตัดเป็นปีมันก็ไม่ขาดปอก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 นั่นน่ะ มันต้องใช้เลื่อยหรือมีดใหญ่ๆขวานจาม ขวานปั้มเอาซะเลยฟันเอาซะเลยมันถึงจะขาด อันนี้ก็เปรียบเป็นบุคลาธิฐาน ฉันใดก็ฉันนั้น ก็ย้อนเข้ามาอีก อันนี้ชีวิตของหลวงปู่ก็เป็นเช่นนั้น อยากรู้อารมณ์อยากรู้กิจแต่หลวงปู่ไม่อยากให้มันดับนะเพราะว่าหลวงปู่ไม่รู้ เพ่งเข้าไปไล่ตัวอารมณ์นั่นนะโอ้ยเกือบเป็นลมตาย วันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่า ก็ไม่เห็นประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลย มีแต่ไล่มันเฉยๆหลวงปู่ว่าจะไล่ขยี้อารมณ์ให้มันตายมันมาหลอกมาหลอนนั่นนะ แทบหลวงปู่จะเป็นโรคประสาทตาย ที่นี่ ไล่เฉยๆจะดักหน้ามันไม่ได้ ทำไมมันดักไม่ได้ เพราะมันเป็นตัวเดียวกัน อารมณ์กับความคิดนั่นนะความคิดคืออารมณ์อารมณ์คือความคิด อันนี้คอยเข้าใจทีนี้เมื่อได้ ปัญญาแล้วนะเราจึงตัดต้นไม้หมายความว่า อินทรีย์แก่กล้าแล้วพระพุทธองค์ยังทรงตรัสไว้ว่า เมื่อใดอินทรีย์ของสัตว์ ของสมณพราหมณ์หรือของพระแก่กล้า ศรัทธาวิริยสติสมาธิปัญญาแก่กล้า กิเลสตัณหาราคะก็แก่กล้า เมื่อนั้นแหละ สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมจะตรัสรู้ได้เห็นไหม เมื่อใด สมณพราหมณ์หรือพระเหล่านั้น อินทรีย์ก็หย่อน หมายความมันนอนเนื่อง ศรัทธาวิริยสติสมาธิปัญญาไม่รู้เลย ไม่แก่กล้าไม่มีการต่อสู้กับมันแต่ประการใด กิเลสตัณหาก็นอนเนื่อง พระเหล่านั้นพูดตรงๆจะไม่มีโอกาสตรัสรู้เลย ไม่มีโอกาสจบจิตพรหมจรรย์เลยอันนี้เป็นพุทธพจน์ ก็ขอให้เข้าใจเพื่อว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็ค่อยแสดงไปให้รู้แจ้งแทงตลอด ในการพุทธธรรมกรรมฐานหลวงปู่อธิบายให้ละเอียดน้อย เพื่อว่าท่านผู้ฟังนั้นหรือฝ่ายภิกษุสมณเณรก็ดี ได้ยินได้ฟังแล้วจะนำไปพุทธปฏิบัติให้จำไว้ ว่าเป็นเช่นไรการพุทธปฏิบัติในศาสนาพุทธ เรียกว่าเป็นศาสดาเอกของโลกนะ ศาสดาเอกของโลกนั้นจะมัวแต่ลูกๆคำๆเถอะเลย เห็นจะเป็นไปไม่ได้ เหล่านี้ก็ขอให้เข้าใจ หลวงปู่ก็ยังบอกว่าลำดับจะเอาปัญญาเฉยๆ ปัญญาอย่างโน้นปัญญาอย่างนี้รู้แจ้งอย่างนั้นอย่างนี้ลงจบมาแล้วตั้ง18ศาสตร์18ด็อกเตอร์ถึงขนาดนั้นแหละ ถ้าเอาปัญญาไปรู้แจ้งแทงตลอดได้หมายว่าปัญญาในมรรคแปดฝ่ายโลกี คิดตรัสรู้ได้นั่นนะ พงคิดตรัสรู้ที่ อยู่ข้างเตียงพระนางพิมพาไม่ดีเลยลูกว่า นี่มีข้อเปรียบเทียบหลายสิ่งหลายอย่างเพื่ออยากจะให้เข้าใจ นั่นแหละวกเข้ามาเพื่อนางอุบลวรรณานั้นเพ่งขึ้นสู่ฌานที่8แล้ว ในบัดดลนั้นเอง จึงเกิดเป็นพลังฌานปรโนมโนมยิทธิ เหมือนถอดดาบออกจากฝักมีในพระไตรปิฎกเรียบร้อย แต่ทำไมเขาแย้งหลวงพ่อโลกอุดร อันนี้ก็ไม่รู้ เขาเรียนไกลหรือเรียนไม่ถึงก็ไม่รู้ของเขา อันนี้ก็สุดแท้แต่เขา เขาจะเล่นงานว่าหลวงปู่โลกอุดรอวดอุตริมนุสธรรม ก็ขออาราธนาได้ไม่เป็นไร คำว่าอวดอุตริมธรรมนั้นคือธรรมไม่มีในต้น เรียกว่าแสดง เรียกว่าวิมุตติโมกข์เหล่านี้เป็นต้นแสดงเรื่องฌานเหล่านี้เป็นต้นไม่มีในต้น แต่หลวงปู่มีแล้วนั่นนะจะมาจับศึกหลวงปู่ยังไง อวดอุตริมธรรม หมายความว่าธรรมอันยิ่ง เกินพวกมนุษย์มนาเกินเขาแล้วนั่นนะ พวกบอดทั้งหลายจะมาจับศึกอยู่เลย ก็เป็นเรื่องของเขา เมื่อเขาไม่รู้ควรที่จะรับฟังไว้ และเอาไปปฏิบัติมันถึงจะถูก <coughs> เมื่อตัวเองไม่รู้จึงไปกล่าวตู่ท่านผู้รู้ มันถึงกลียุคจึงลุกเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ขณะนี้ บางทีเป็นฆราวาสอยู่ซ้ำไป ก็ยังที่ว่าออกทีวีรายการต่างๆโอ้เหมือนตนเองเป็นพระอรหันต์ ฝ่ายผู้หญิงก็ดีมีแม่ชีหรือหลายๆคน ไปแสดงเรื่องกิจท่าโน้นท่านี้อะไรโอ้ช่างเขา ถ้ามัวแต่ไปแสดงเรื่องจิตมีกี่ดวงกี่ดวงนะ เมื่อเรามองเห็นอะไรไปนั่นสมมุตินะสมมุติไม่สมมุติก็ได้ เราเดินทางจากบ้านนาน้อยไปกรุงเทพ หรือไปเชียงใหม่ ไปเห็นต้นไม้ใบหญ้าภูเขาเหล่ากามันมีกี่ต้นกันแน่ นั่นแหละคือจิตมันไปรู้ธาตุรู้มันรู้มันกี่ดวงกันแน่ ไปรู้กี่อย่างกันแน่มันนับไม่ไหว ฉะนั้นถ้าเพื่อว่าอยากจะรู้ว่าจิตมีหลายดวงหรือไม่หลายดวงนั้น ถ้าเราเดินทางไปทางไหนอยากจะรู้จริงๆนั้น อันนี้พูดเป็นบุคลาธิฐานเพื่อว่า <coughs> ถ้าสมมุติว่า รู้เรื่องต้นไม้ก็ให้ไปตัดเอา เรารู้ต้นจิกต้นเต็งต้นลังไปตัดเอา รู้เถาวัลย์ไปตัดเอา หรือว่าตัดไปตัดมา ตั้งแต่นี่ละบ้านนาน้อยไปถึงเชียงใหม่ไปถึงกรุงเทพ หลวงปู่ว่าเอา10 ล้อไปสักหมื่นครั้งมันหมื่นครั้งหมื่นคันมันก็ไม่หมดหรอกใส่ไม่หมด นี่ละกิจเป็นดวงดวง คือมีหลาย รู้หลายครั้งหลายอย่าง มันจะหวาดจะไหวหรือ อันนี้ให้เปรียบเทียบไม่สักแต่ว่าจิตมี89ดวง120ดวง เหมือนดังเขาจารึกไว้มันมีมากกว่านั้น แต่มันอยู่ในลักษณะเช่นนั้นแหละ เรียกว่ากุศลจิตอกุศลจิตเหล่านี้เป็นต้นยุ่งเหยิงไปหมด มันเรียนไม่หวาดไม่ไหว จนกระทั่งหัวกระหมองจะระเบิดแตกตาย อันนี้ก็ขอให้เข้าใจเรื่องจิตเรื่องใจของเราท่าน ยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งก็เรียกว่า เดี๋ยวนี้เราอยู่บ้านนาน้อยเดินเดินรอบบ้าน เราจะเห็นคนกี่คนนั้น ให้หาบตะกร้าไปเลยหรือว่าเอาเกวียนเอารถไปเลย ไปใส่คนที่เรารู้จัก รถ10 ล้อมันก็ไม่หมดเหมือนกันเลยมันรู้มาก ไม่รู้ว่ากี่คนมีเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีงูควายก็มี เสาเรือนต้นไม้ก็มีแต่นี่โอ้ มีมากๆกับกอง อันนี้เปรียบเทียบให้ดูเรื่องจิต คงจะเข้าใจนี่แหละคือเรื่องวิปัสสนา เป็นอุบายแห่งการรู้รู้จักรู้จำ เมื่อรู้แล้วจึงนำมาเพียรเพ่งเป็นพลังฌาน มันจึงจะถูกจะต้องอันนี้ก็คงจะเข้าใจ ทีนี้เมื่อนางบนวันนานั้นเพ่งขึ้นสู้แล้วฌานที่8อย่างหลวงปู่ว่าเหมือนถอดดาบออกจากฝักทันที โน่น อันนี้ไม่ใช่จิตทวังไม่ใช่จิตทวังหรือว่าถีนมิทธานะ จิตใจกล้าซะด้วย พอระลึกได้เท่านั้นตัวระลึกได้อยู่กลางเวหาทันที เปรียบประดุจว่าลูกธนูอาญาสิทธิ์หลุดออกจากแหล่งทันที พุ่งเข้าสู่เป้าหมายตรงดั้งจมูกตรงตาใน ขาดวงประบาทตรงกองนามรูป ป้อมปราการของกองนามรูปขาดกระเด็นหวือเลยเห็นไหม นั่นแหละการเป็นพระบุคคลชั้นพระอรหันต์ ทีนี้คนอื่นมีแต่มาจับหลวงปู่มีแต่มาจับ อยากจะจับสึกว่างั้นเถอะ มันเทศเกินเขาเขาเทศไม่ได้ เมื่อเขาเทศไม่ได้ จะมาจับคนเทศได้สึกหรือ ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ถูกไม่ต้องสมมุติให้ฟัง คนที่เรียนป.1 ป.2 ป.3 จะไปจับครูใหญ่สึกเชียวหรือ ครูใหญ่เขาจบปริญญาตรีโทมาแล้วนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ถูกไม่ต้อง เป็นคนโง่เขาโง่ปัญญาทั้งนี้เป็นคนโง่ โง่เรื่องอะไร สมมุติ โง่อริยมรรคโง่อริยผล โง่เรียกว่าพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาสกทานาคามีพระอรหันต์นี่ มันเป็นคนโง่ ไม่ใช่พวกเราเสมอไปหรอก เมื่อมีผู้อื่นรู้แจ้งแทงตลอด ได้เป็นที่ว่าพระอริยบุคคลแล้วนั่นนะจะไปกล่าวตูท่านอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องนอกประเด็นของศาสนาพุทธ แต่มันถูกต้องของกิเลสตัณหาอาสวะของเขา ก็เท่านั้นเอง กระจายข่าวม้วนนี้ออกไปดูเทศโปรดวันนี้ นั่นแหละเมื่อนางบนวนานั้น ได้ถึงแล้วดับแล้วซึ่งกองนามรูป จึงถึงแล้วซึ่งใหม่ๆถึงแล้วซึ่งพระอรหันตมรรค ได้ถึงฌานที่9เห็นไหมสัญญาเวทยิตนิโรธ คือทรงไว้เช่นนั้น ประมาณว่า 2-3 ชั่วโมง จนกระทั่งหัวจะระเบิดแตกตูมถึงขนาดนั้นนะ เรียกว่าไม่มีโลกหน้าโลกอื่นไม่มีดวงพุธดวงอาทิตย์ดวงไม่มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงนั้นดวงจันทร์ อะไรเหล่านี้ไม่มีดวงดาวไม่มีการเข้าการออกของสุขของทุกข์แต่ประการแต่อันนี้เป็นปริศนาธรรม ให้เข้าใจเมื่อคลายออกหน่อยหนึ่งนั้น นางบนวนาจึงเกิดมีปรีชาญาณอย่างรู้ตอนนี้ เป็นญาณอย่างรู้นะ บอกให้ ไม่ใช่เป็นโลกี วิสัยแต่นี้ ไม่ใช่เป็นปัญญาฝ่ายมรรคแปดดับลงซะแล้วมรรคแปด มรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญา ดับลงเกลี้ยงเลยเสมือนหนึ่ง ลำรถลำเรือเหล่านี้หลวงปู่เปรียบเทียบฟังแล้ว เมื่อถึงแล้วท่านมีปริญญาณอย่างรู้ ในจิตสี่ญาณสามพร้อมทั้งปฏิบัติด้วย ยังคล่องแคล่วว่องไว ถึงแล้ววิมุตติวิโมกข์นั่น มันจึงจะถูกต้องสิอันนี้พูดพอย่อวันนี้ให้เข้าใจทุกคน การเป็นพระบุคคลนั้นต้องทำให้ถูกจุดถูกวิธี มีกฎมีเกณฑ์อย่างแน่แท้ มันจึงจะถึงได้ อันนี้เขาว่าการเดินทางนั้นมีหลายวิธี เรียกว่าสุขวิปัสสโกก็มี เตวิโชก็มีฉลพิญโยก็มี ปัญสัมพิทัปโตก็มี ต่างคนต่างเดินทางก็ถึงด้วยกันทั้งนั้นเลยเขาว่างั้นนะ ถึงก็ถึง เป็นเรื่องของเขา เขาเดินไปทางไหนก็แล้วแต่ของเขา มีทางเดียวเท่านั้นที่จะถึงได้ที่หลวงปู่บรรยายมาแล้วนั่นแหละ จึงจะถึงจุดหมายปลายทางจึงจะจบจิตพรหมจรรย์ได้ ทีนี้การต่อมาจะเล่าเรื่องนางวนวนาสก่อน <coughs> ท่านก็เป็นคนสวยสดงดงามแม้จะเป็นภิกษุณีแล้วก็ตาม นั่นละวิบากจะตามกันตามทันหนุ่มๆคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของนาง ตอนนี้นางวนวรรณานั้นเรียกว่า ไปเทศที่ไหนก็ไม่รู้ไปสั่งสอนฝ่ายภิกษุณีอะไรก็ไม่รู้ละ พอกลับมาก็มีเตียง ตั้งอยู่แต่ว่าอยู่ในป่านะ อยู่ในป่าเหมือนกันฝ่ายภิกษุณี พอดีว่าหนุ่มคนนั้นก็เลยฉวยโอกาส เรียกว่าเอามีดจ่อคอนางซะเลยนางวนวนาคนนี้ เรียกว่าข่มขืนนางภิกษุณี อุบลวรรณานั้นจนสำเร็จความใคร่ของหนุ่มคนนั้น เมื่อเดินออกจากยังไม่ได้ออกจากที่ว่าห้องของนางหรอก ก็ถูกแผ่นดินสูบเหมือนกันถึงขนาดนั้น ไปทำลายพระอรหันต์เรียกว่าไปทำลายฝ่ายผู้หญิงก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกันนะ นั่น การไปฆ่าพระอรหันต์ท่านก็บอกว่า มันต้อง อาบัติปาราชิก หมายความว่าผู้เที่ยวเทศนาโปรดสัตว์ จะรู้ได้ยังไงว่าองค์โน้นองค์นี้เป็นอรหันต์หรือไม่เป็นพระอรหันต์เราไม่มีญาณอย่างรู้ ขอให้ทำบุญสุนทานเอาไว้เผื่อว่าชาตินี้ เรายังเดินทางไม่ถึงชาติต่อๆไป ก็จะเป็นอุปนิสัยตามส่งเราไป ยังพบข้างหน้าให้พบแต่ความสุขความเจริญ ตรงกันข้าม ถ้าเราเป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็นหลวงพ่อลูกอุดรเทศชนนี้